ดูสถานการณ์ของประเทศไทยก่อน เอาเรื่องพลังงานของประเทศไทยก่อนนะ ว่าทำไมเราต้องมาสนใจเรื่องนี้ นะ นี่คือ ค่าใช้จ่ายของ คนไทย ที่จ่ายไปกับเรื่องพลังงานนะครับ ปี สามสิบ ปี ห้าสี่ ปี ห้าห้า ถ้าเปรียบเทียบกับ เปรียบเทียบกับรายได้ประชาชาติหรือ จี ดี พี นะครับ ใน สามสิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนี่นะเราใช้เพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบ ปีที่แล้วเราใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปลว่ารายได้ที่เราหามาได้ร้อยบาทเนี่ยนะเราจ่ายพลังงานไปหนึ่งบาทเมื่อห้าสิบปีที่แล้วตอนผมยังเป็นเด็ก นะ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเราจ่ายเจ็ดบาท แล้วมันเพิ่มมาเป็นสิบแปดบาทเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วเพิ่มมาเป็นสิบเก้า เมื่อปีที่แล้วเอง คำถามคือว่าแล้วมันจะเพิ่มอีกไหม แล้วมันจะเพิ่มอีกไหมแล้วถ้ามันเพิ่มอีกเราจะเดือดร้อนยังไง เราจะตังที่ไหน ซื้อหนังสือเรียนจะเอาตังที่ไหนไปเที่ยวเพราะมันต้องเสียพลังงานไปหมดแล้ว หนึ่งในสี่หนึ่งในห้าของรายได้เป็นพลังงาน แล้วเราจะเอาตังที่ไหนไปใช้คุณภาพชีวิตเราจะเป็นยังไง นะครับนี่เป็นปัญหาซึ่งตัวเลขเนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้สูงมากๆนะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศเอเชียเลย นะ สูงกว่าหลายประเทศ ซึ่งอันตรายมากๆนะเพราะฉะนั้นต้องมาวิจัยกันแหละว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย นะ ทีนี้ถ้ามาดูสัดส่วนนะครับ เราใช้ไปเนี่ย สองจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาทต่อปี นะครับ สองจุดหนึ่ง เท่าๆกับเงินกู้ของรัฐบาลนี่แหละนะที่ต้องใช้กันห้าสิบปีเนี่ยนะ ปรากฏว่าเป็นค่าพลังงานเสียประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นไฟฟ้าที่คุณสันติพูดมาแล้วเนี่ยนะประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน ล้านบาทต่อปี ห้าแสน ถึง หกแสน ล้าน ที่มหาลัยที่ผมอยู่นะใช้ปีหนึ่งค่าไฟฟ้าอย่างเดียวนะ เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านต่อปี ผมว่าที่นี่ก็น่าจะครึ่งครึ่งอะนะ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านตอนนี้น่าจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้ว ถ้าเราลดสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ทำได้ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สิบเจ็ดล้าน ไอ้นั่นหมูหมูเลยสิบเจ็ดล้านเนี่ย ถ้าลดมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้เลย มีแผนจากการลงทุนเท่าไหร่ และส่วนต่างที่เหลือเอามาแจกพวกเราก็ยังได้เอามาสร้างสวัสดิการให้พวกเราพวกนักศึกษาพวกอาจารย์ก็ยังได้เลย นะนี่คือมุมมอง ที่ที่เราต้องวิจัยตัวเองอะนะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันสูงมากๆมันไปไม่ไหวแล้วล่ะมันไปถึงขีดอันตรายแล้ว ถ้าเราดูเปรียบเทียบ รายได้ที่เราได้ นะครับเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่ต่อหน่วยรายได้ ก็พบว่าประเทศไทย สูงกว่ามาเลเซีย สูงกว่าสิงคโปร์เยอะ แปลว่าเราต้องเอาเอาพลังงานไปซื้อรายได้ แทนที่ของสิงคโปร์ก็จะเอาสมองไง เอาสมองไปสร้างรายได้ไปสร้างงานสร้างสรรค์ มีบางที่เขาบอกผมซื้อกระดาษมา ริมหนึ่งร้อยบาทแต่ผมขายกระดาษริมนั้นไปราคา ร้อยล้าน เห็นไหมมูลค่าที่มันเพิ่มมันมาจากมันสมองแต่เรามันมาจาก labor มาจากพลังงานแบบดิบๆอ่ะ ซึ่งนี่อันตรายนะครับนะแล้วก็มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ผมว่าตอนผมเกิดเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันชักไปยี่สิบแล้ว ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหายนะแน่ เรามาดูเรื่องปิโตรเลียมที่เราพูดกันเยอะมากในช่วง ที่ท่าน อาจารย์ว่าเนี่ยนะ เป็นข้อมูลที่อยู่ใน Facebook อยู่ในออนไลน์ นะนี่คือรายงานจาก ของราชการไทยนะครับ นะกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติมูลค่าปิโตรเลียมที่ร้อยร้อยบาทเนี่ยเราเรา มูลค่าจริงคือสี่แสนกว่าล้านที่เราขุดได้ในปีเดียวนะปิโตรเลียมนะครับสี่แสนกว่าล้าน แต่เราได้ เราได้ผลตอบแทนค่าภาคหลวงเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับภาษีเงินได้อีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษ ซึ่งซึ่งกระทรวงพลังงานเขาอ้างใหญ่โตเลยก็เขียนว่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะศูนย์ถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขนี้หลอกลวงชัดๆบ้าอะไรเอาศูนย์ เจ็ดสิบห้าทำไมไม่เขียนศูนย์ถึงร้อยไปเลยเปอร์เซ็นต์มันจะต้องครอบจักรวาลไป นะแท้จริงแล้วมันคือได้ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเห็นไหมมันมีกลลวงนี่คือข้อมูลของราชการไง แต่ถ้าเรามาลองวิเคราะห์ดีๆแล้วมันลวงทั้งนั้นเลย นะข้อมูลที่ทางราชการให้เรากับความเป็นจริงคนละเรื่องเลยครับ นะและผลผลตอบแทนของบริษัทเนี่ย ปีเดียวนะครับปีเดียวเขาได้กำไร เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หักต้นทุนแล้วนะ หักต้นทุนแล้ว นี่คือปัญหานะครับปัญหาที่ผมฝากให้พวกเราไปคิดนะ ธุรกิจใดบ้างกำไรปีละ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค้ายาบ้า นะ ลองดูนะฮะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับต่างประเทศ ปรากฏว่า ราคาน้ำมันลิตรต่อลิตรที่หน้าปั๊มของประเทศไทยสูงกว่าอเมริกา สูงกว่าอเมริกา นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ละเอียดยิบแต่เราคงไม่มีเวลาพูดนะและคนอเมริกาทำงานชั่วโมงก็ได้ประมาณสามร้อย บาท คนไทยทำทั้งวันนะ เพราะฉะนั้นรายได้เราเนี่ยประมาณหนึ่งในสิบของเขา แต่ค่าน้ำมันลิตรต่อลิตร เราสูงกว่าเขา แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร ชีวิตบัดซบท่านดู นะนี่คือข้อมูลของหม่อมหลวงกรนะที่จะเป็นประธานศูนย์วิจัยเนี่ยนะ ผมยินดีมากแล้วก็เป็นอนุกรรมการชุดเดียวกับผมเนี่ยนะ ก็พบว่าค่าน้ำมันไทยเนี่ยนะ สี่สิบสี่บาท แต่ของประเทศอื่นก็มาเลสิบเก้า แน่นอนนะครับเรื่องน้ำมันราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็นเรื่องภาษีในยุโรปเนี่ยเกือบร้อยบาทนะครับเกือบร้อยบาทแต่เป็นภาษีที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ภาษีดีไม่ดีก็เป็นเรื่องที่ต้องมาพูดกัน นะเป็นรายละเอียดที่ต้องพูดนะไม่ใช่ว่าแปลว่าเราไม่ได้ต้องการน้ำมันราคาถูกนะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยน้ำมันควรจะแพงถึงจะดี และเอาภาษีที่ได้เนี่ยไปทนุบำรุงสิ่งแวดล้อมไปกระจายรายได้ให้กับคนจน นี่คือสิ่งที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ออกมาสู่สาธารณะมันก็สับสนอยู่แหละนะครับแต่ลึกๆแล้วน้ำมันแพงถึงจะดี แต่ไม่ใช่ว่าให้มันแพงนะมันต้องมีบริบทต่างๆเยอะแยะไปหมด นะ เอาละครับผมมาดูวิกฤตโลกนะเอาหกวิกฤตซึ่งเป็นวิกฤตสำคัญเลยเป็นเรื่องใหญ่ของโลกนะครับ หนึ่งก็คือว่า วิกฤตสงคราม เราดูนะครับสหรัฐอเมริกาบุกอิรักด้วยเหตุผลอะไร อ้างสารพัดจะมีอาวุธนิวเคลียร์อาวุธเชื้อโรคอะไรสารพัดแท้ที่จริงแล้วซัดดัมก็อยู่ในหลุมนะครับไปหลบซ่อนอยู่ไม่ได้มีอะไรเลยนะ นี่คือแล้วเราบุกไปทั่วเลยนะครับยึดโน่นยึดนี่ ถ้าประเทศอิรักมีแต่กล้วยน้ำว้าเนี่ยอเมริกาจะบุกไหม ไม่มีทาง นะเสพติดสงคราม นี่คือคำพูดของ ประธานธนาคารกลางของสหรัฐอาลันกรีนสแปนนะครับจากที่อ้างอิงเรียบร้อยนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการบุกอิรัก เพื่อต้องการไปยึดน้ำมัน อิรักมีน้ำมันสำรองเป็นอันดับหกของโลก เยอะมาก นะครับเขาก็เลยยึดซะเลย นะเพราะฉะนั้นเรื่องของน้ำมันเป็นผมเขียนหนังสือเล่มนึงเนี่ยชื่อปิโตรธิปไตย ปิโตรธิปไตยนะครับขายหมดไปแล้วเป็นหนังสือเล่มเดียวที่ขายหมด ปกติไม่ค่อยมีคนอ่าน นะ พูดเรื่องราคาน้ำมันนะราคาน้ำมันเนี่ยดูดูนี่เป็นราคาที่ปรับตามเงินเฟ้อแล้วนะครับนะ ขึ้นสีดำๆเนี่ยทุกครั้งที่มีสงคราม ทุกครั้งที่มีสงครามน้ำมันขึ้น เพราะการการทำสงครามเนี่ยใช้ภาษีของประชาชนในอเมริกา ใช้ภาษีของประชาชนอเมริกากลุ่มพ่อค้าอาวุธก็ขายอาวุธใช้ภาษีไปแต่ผลประโยชน์ที่ได้ นะคือพ่อค้าน้ำมัน ซึ่งมีอยู่ไม่กี่ตระกูลในโลก นะครับมันได้กำไรมากกว่าไอ้อาวุธที่มันลงไปอีก นะเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงทุกครั้งนะครับทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นอิรักไม่จะสงครามอ่าวสงคราม อ่าไอ้ที่ลิเบียนะครับ เพราะงั้น สงครามกับปิโตรเลียมไปด้วยกัน นะครับไปด้วยกันตราบใดที่เรายังไปติดยึดอยู่กับปิโตรเลียมสงครามจะไม่มีวันหมด แต่ถ้าเรากระจายมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งทุกคนเป็นเจ้าของ ไม่มีโฉนดนะทุกคนเป็นเจ้าของดวงอาทิตย์สงครามจะไม่เกิด เพราะมันกระจายหมด ทั่วตั้ง เจ็ดพัน ล้านคน นะเดี๋ยวผมจะมีตัวเลขมีข้อมูลให้ว่ามันเป็นไปได้ไหม นะลองดูรูปนี้ครับ คนนี้เป็นใครรู้จักไหม ไม่รู้จัก รู้จักแต่ดารา <laughs> นะคนนี้เป็นอดีต รัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกา นะครับสมัยบุช ยุคสอง เป็นประธานบริษัทเชฟรอน ที่ค้าน้ำมันรายใหญ่ หนึ่งในเจ็ดของของโลก และเรือเรือลำนี้เป็นเรือขนน้ำมันเขียนชื่อเขาแปลว่าอะไร และเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศและเป็นคนที่เป็นหนึ่งในสามที่สามารถสั่งว่าจะบุกประเทศไหนก็ได้ เป็นหนึ่งในสามของอเมริกาของคนของรัฐบาลอเมริกาที่จะสั่งบุกประเทศไหนก็ได้ นะ แล้วมันครอบไปทั้งโลก มีคนก็พูดบอกว่าไอ้โลกาภิวัตน์เนี่ยไม่ใช่อย่างอื่นเลย มันคือรัฐบาลโลก ไม่ใช่ของโลกนะรัฐบาลโลกที่ประชาชนไม่ได้เลือก ที่ประชาชนไม่มีส่วนในการเลือกแต่มันคุมโลกหมดเลยใช้น้ำมันเนี่ยเป็นตัวคุม นะและนี่นโยบายพลังงานนะนี่คือใครครับ นาย บริษัทเอ็นรอนที่เจ๊งไปแล้วโกงกันจนเจ๊งนะครับเจ๊งบนฟูกนะครับเจ๊งบนฟูกแต่บริษัทเจ๊ง นะนี่รองประธานาธิบดีนี่ประธานาธิบดีถือนโยบายพลังงานอันเดียวกันเลย แล้วบอกว่า มันเป็นแค่บังเอิญ มันเป็นเรื่องบังเอิญแท้ที่จริงแล้วมันเป็นการอะไรอ่ะเขาเรียก conspiracy นะครับวางแผนกับดักไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะ อ่ะนี่หนังสือที่ผมเขียนนะครับ นะครับปิโตรธิปไตยกำลังจะออกภาคสองนะเมื่อกี้ถ้าคุยกับท่านอาจารย์แล้วว่าจะยินดีช่วยเหลือนะครับขอบคุณมาก นะ เป็นการครอบโลก ด้วยปิโตรเลียม ครอบทั้งโลกด้วยปิโตรเลียมมันไม่ได้ครอบแบบ หนังสือกำลังจะออกใหม่คือล้างสมองนะ คือมันล้างสมองว่าพลังงานแสงอาทิตย์ล้าสมัยขี้วัวไร้ สกปรกใช้เอามาทำงานพลังงานไม่ได้ น้ำเสียใช้ไม่ได้ต้องใช้ปิโตรเลียมเท่านั้นถึงจะทันสมัย ต้องหุงข้าวด้วยแก๊ส แอล พี จี เท่านั้นถึงจะเจริญ ก้นหม้อข้าวจะดำแบบเมื่อก่อนไม่ได้ต้องก้นขาวๆก้นหม้อข้าวนะไม่ใช่ก้นคน นะ นี่คือการล้างสมองการครอบโลกไงแล้วมันก็ทำหลังจากล้างสมองได้แล้วเนี่ยมันก็ขายธุรกิจของมัน นะ สองนะครับวิกฤตค่าเงิน ตอนนี้ เราก็อ้างบาทแข็งบาทแข็งพวกพ่อค้าส่งออกมาโวยวายกันใหญ่ คำถามคือว่าแล้วเราซื้อน้ำมันจากต่างประเทศปีละล้านล้านเนี่ยนะ เราควรจะได้ประโยชน์บ้างไหมเขาจะไปลดค่าเงินอีกแล้ว นะ เขาจะไปลดค่าเงินทั้งทั้งที่ว่า ค่าเงินมันก็ ดีกับผู้ใช้น้ำมันไงน้ำมันราคาที่มันถูกที่ไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าค่าเงินเราแข็ง อัตราแลกเปลี่ยนกลไกการค่าเงินเนี่ยมันมีหกเจ็ดปัจจัยนะครับเรื่องเสถียรภาพรัฐบาลเรื่องการส่งออกเรื่องการสารพัดนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญผมจะไม่พูดถึงตรงนี้นะครับแต่ดูภาพนี้นะครับดูเด็กคนนี้แล้วกัน นี่ในประเทศซิมบับเว นี่เด็กนะครับถือแบงค์นะครับแบงค์จริงๆนะครับเดินยิ้มอยู่นี่ <laughs> มันไม่มีค่าเลย สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะ ในเยอรมันก็กวาดทิ้งเหมือนกับใบไม้ร่วงเลยเงินเนี่ย เงินหนึ่งร้อยล้านนะครับร้อยล้านดอลลาร์ของซิมบับเวซื้อไข่ได้สามฟอง ซื้อไข่ได้สามฟอง แล้วมันเกี่ยวอะไรน้ำมันเอาละซิมบับเวมีปัญหาซับซ้อนมีสงครามมีอะไรสารพัดแต่มันมีปัญหาอะไรกับน้ำมัน นะ นี่นี่นี่ของเงินไทยนะครับ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสามปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยนะ น้ำมันเนี่ยกลุ่มโอเปกรวมตัวกัน รวมตัวกันขึ้นราคาน้ำมันปีเดียว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่ขึ้นก็เพราะว่าอเมริกามันพิมพ์แบงค์พิมพ์อเมริกาพิมพ์แบงค์ไม่ต้องมีทองคำไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีขออนุญาตใครเป็นประเทศเดียวในโลกที่พิมพ์แบงค์โดยไม่ขึ้นกับใคร วันนี้อเมริกาพิมพ์ปีละสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าล้าน นะ ต่อต่อเดือนนะครับพิมพ์ออกมาเพราะฉะนั้นค่าเงินก็ดอลลาร์ก็เป็นกระดาษ ไม่มีค่าไง ไม่มีค่ากลุ่มโอเปกก็เลย แก้เผ็ดด้วยการขึ้นราคาน้ำมัน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระเทือนไปทั่วโลกประเทศไทยด้วยนะครับตอนนั้นช่วง สิบสี่ ตุลานะครับอาจารย์คงจำได้ นะ นี่นี่คือค่าค่าเงินนะต่อดอลลาร์นะครับเราเมื่อก่อนยี่สิบห้าบาทตอนนี้มาเหลือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วเราเคยขึ้นไปปีปี ปีต้มยำกุ้งอ่ะถึงห้าสิบห้าบาทต่อดอลลาร์ กลายเป็นเงินไทยเกือบจะเป็นเศษตังค์แล้วเศษเศษขยะแล้วเหมือนกันนะเกือบจะหอบเงิน ไปร้อยล้านไปซื้อซื้อไข่สามฟองนะ นะเอาละเชื่อมโยงกันนะครับตอนนี้มีปัญหาทั่วโลก นะ